ดีค่ะพี่น้องฝนตก ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วยัง ถึงอาทิตย์นี้วันนี้วันอังคารแล้วก็ยังตกอยู่นะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนแต่ตกไม่เยอะ ดูสิ ดูหลังไอ้กระจกสิน้ำฝน แต่ตกไม่เยอะนะคะ แฉะแฉะแฉะแต่หนาวนะคะหนาวมากเลย เห็นไหมคะ ฝนตกค่ะ ที่มหาลัยนะคะ ขอบคุณค่ะ